ถ้าเกิดว่าใครจะซื้ออะไรแต่ไม่อยากจะเจ็บเองนะครับ ขอให้บอกมาเพราะว่ากิมจะลองให้สำหรับครั้งนี้เรากลับมาที่เครื่องทำน้ำแข็งอีกหนึ่งรอบนะครับผมซึ่งครั้งนี้เราก็จะไม่ได้มาบอกให้เพื่อนๆซื้อแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครติดตามเรามาน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเราซื้อกันมาแบบจริงๆนี่ก็ 2 ปีแล้วนะ เราเลยรู้สึกว่าอยากที่จะเอาเครื่อง 2 ปีที่ใช้มานะครับผมมาแกะให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยใช้มา 2 ปีเนี่ยมัน เป็นยังไงบ้าง อันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเราก็แบบมีการล้างข้างในอยู่บ้างนานๆทีนะครับผมด้านในในที่นี้คือด้านในตัวของตัวกล่องตัวน้ำตัวนี้นะครับผมถังน้ำนะคือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า 2 ปีใช้มาแล้วเนี่ยคือข้างในเป็นอย่างไรบ้าง ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวจะมาลอง แกะให้ดูกันนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยจริงๆก็จะเห็นตรงนี้แบบเร็วๆนะคือ มันมีช่วงหนึ่งที่เรามีการทำ แล้วฝุ่นทำบ้านแล้วฝุ่นมันจะเยอะๆหน่อย ก็ดูจากใบพัดตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ฝุ่นเคลอะเต็มใบพัดเลยนะครับผม ก็ เห็นแวว แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าคือด้านในตรงนี้เนี่ยคือถ้าดูจากตรงนี้มันก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคราบสกปรกจากทั้งเรื่องฝุ่นหรืออะไรก็ตามทีอยู่นะครับผม แต่ถามว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งาน จริงๆจนถึงตอนนี้เนี่ยเรายังใช้งานมันได้ดีอยู่นะครับผมน้ำแข็งก็ยังทำอยู่ตามปกติเลยแทบไม่มี อะไรเปลี่ยนแปลงไปจากวันแรกนะครับผมแต่ก็คือจริงๆแล้วก็ควรที่จะมีการ เช็ดทำความสะอาดบ้างอะไรบ้างนะครับผมอันนี้นี่คือนานๆอย่างที่บอกคือนานๆที จะมีการเช็ดทีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะ สกปรกกันเบอร์นี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จะไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ยก็อันนี้ก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของแต่ละคนกันไปนะครับ คือการทำความสะอาดเนี่ยคือจริงๆแล้วมันจะมีที่ให้เปิด น้ำเททิ้งได้อยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ถ้าใครจำได้เนี่ยคือเป็นจุดที่เราเคยใช้มาแล้วทีหนึ่งแล้วเราก็ ทำตัวเกลียวมันแตกไปรอบหนึ่งนะครับผมก็เป็นจุดที่ต้องมานั่งซ่อมกันนะครับ แล้วก็รวมถึงด้านในตรงนี้ด้วยนะครับผมจริงๆจะเห็นได้ว่ามันก็มีความสกปรกอยู่ทั้งที่จริงๆคือเราแทบจะไม่ได้เปิดหรือใช้อะไรที่ มันน่าจะทำให้มีความสกปรกเข้าไปได้นะครับแต่มันก็ยังเห็นได้ว่ามันก็สกปรกแหละก็ควรจะต้องมีเช็ดทำความสะอาดบ้างนะครับ งั้น2 ปีก็จะหมักหมมอะไรเบอร์นี้นะ ส่วนในตัวแท่งแกนเหล็กด้านในเนี่ยคือถ้าดูด้วยตาเปล่าจริงมันก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคราบอยู่นะครับผมไอ้พวกนี้ก็เช่นกันว่าผมว่ามันก็ควรจะต้องโดนเช็ดทำความสะอาดบ้างนะคือไม่งั้นมันก็จะ มีความเสี่ยงต่อเชื้อโรคต่างๆนะครับก็นิดนึงละกันโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาส่วนที่น่าจะเป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ที่สุดเนี่ยคือ จะเป็นเรื่องของพวกท่อเทออะไรพวกนี้ที่อยู่ด้านในว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยดีกว่า ตรงนี้ยังไงก็ ก่อนไขเขยทำความสะอาดหรืออะไรก็ตามทีนะครับผม อย่าลืมถอดปลั๊กไฟด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีโอกาสเสี่ยงไฟดงไฟดูดอะไรซะเปล่าๆนะครับผม สำหรับการถอดตรงนี้ดูด้านหลังนะครับผมเราแค่เอาเฉพาะตัวที่ยึดฝาหลังตรงนี้ออกมาได้ก็พอนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับผมชวบ เรียบร้อย โอ้โห จริงๆส่วนหนึ่งมันน่าจะเกิดจากการที่ก่อนหน้านี้มันมี การซ่อมบำรุงเนี่ยแหละ มันก็เลยจะมีฝุ่น เยอะเบอร์นี้ อิว อันนี้จะเป็นตัวท่อ ที่มันทำการดูดส่งน้ำขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอา ที่ดูดฝุ่นมาดูดออกสักรอบแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะลองแกะเอาพัดลมมันออกมาสักหน่อยแล้วกัน เราจะได้หยิบท่อขึ้นมาดูง่ายๆนะครับ อ๋อข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมโปรดระวัง พวกขอบของเครื่องเหล่านี้ที่มันเป็น โลหะนะครับผมมันคมมาก กรุณาทำแต่ละอย่างด้วยความระมัดระวังเพราะว่าถ้าคุณเอาเนื้อไปถูๆแล้วก็มีโอกาสที่เนื้อจะหลุดออกมาได้เพราะโดนมาแล้ว คือถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนี้มันก็ดูเหมือนจะ ไม่มีอะไรแต่ ถ้าบอกว่าไอ้ตรงด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันยังมีคราบน้ำคราบนู่นคราบนี่อะไรได้เนี่ย แสดงว่าจริงๆในท่อเนี่ยมันก็ควรที่จะมีคราบ ไม่แตกต่างกันหรือเปล่าคือจริงอยู่ว่าอันนี้คือน้ำของเราเนี่ยคือน้ำที่เราใช้นะครับผมจะไม่ได้เป็นน้ำประปาน้ำต้ม แต่อย่างใดนะครับผมคือจะเป็นน้ำกรองน้ำที่มาจาก ทางน้ำถังนะครับผมที่เป็นการกรองมาแล้วเนี่ยมันก็เลยจะมีความสะอาดของน้ำอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ดี มันก็ยังมีโอกาสที่จะมีการปนเปื้อนได้อยู่บ้างนะมันก็เลยคือแต่ถามว่าเนี่ยคือถ้าดูว่าสภาพของท่อมันก็ดูยังดีอยู่ นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆสีมันก็ดู ขุ่นๆไปเหมือนกันนะ สิ่งที่พบเห็นเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีอาการของสนิมสนมขึ้น ในบางจุดทางที่ดีเนี่ยอย่าทำแบบเรา2 ปีแล้วมาแกะเครื่องดูเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เกิดอาการสกปรกดูแล้วมันเกินไปใช้อยู่ยังไงผมว่าก็เนี่ยแกะๆแล้วมาลองเช็คๆดูกันบ้างทำความสะอาดกันบ้างก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับผมส่วนไอ้ท่อด้านในเนี่ยอันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะสามารถ เอาอะไรมาใส่เข้าไปแล้วก็เพื่อทำการล้างได้หรือเปล่าก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียยังไงก็ฝากมาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆคนอื่นว่ามันมีวิธีล้างอะไรอย่างไงไหมที่มัน มัน make sense นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูแล้วของผมนี่ก็น่าจะต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่อยู่เหมือนกันนะก่อนที่จะใช้ครั้งต่อไปนะครับผมแต่ถามว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมาตัวนี้ใช้แล้วดีไหมโอเคหรือเปล่า คือต้องบอกว่าด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยคือซื้อมาใช้งานกันในทีมนะครับผมคือน้องๆก็ตักน้ำแข็งไปกินกันอย่างอร่อยอร่อยในทุกๆวัน ถามว่ามันคุ้มไหมส่วนตัวผมมองว่ามัน โอเคกว่าการที่ทุกๆวันจะต้องไปเดินซื้อน้ำแข็งจาก 7-Eleven เพื่อมากินแน่ๆนะครับผมใครอยากจะซื้อวันนี้ก็ผมว่าก็ยังน่าซื้ออยู่นะก็ไปเอามาใช้กันได้นะครับผมแต่ก็ให้ระวังเรื่องของความสะอาดกันสักนิดหนึ่งละกันแค่นั้นแหละที่ อยากจะบอกนะครับเรื่องความสะอาดของด้านในยังไงเดี๋ยวผมขอใช้วิธีนี้ในการทดสอบนิดนึงละกันก็คือว่าเดี๋ยวผมจะมีตัววัดน้ำอยู่ตัวนี้นะครับว่าคุณภาพน้ำว่ามันเป็นยังไงเป็นค่าเท่าไหร่เรามาวัดก่อนลงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทกันเข้าไปดูนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเทเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วพอมันเป็นไหลผ่านระบบจนออกมาเนี่ย ค่ามันขึ้นไปเท่าไหร่ ออกมามันก็เรียกว่าค่ามันยังค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมันเหมือนกับแทบจะไม่ได้แตกต่างยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผมที่น้ำเข้าไปออกมามันยังคล้ายๆเดิมซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำที่เราใช้ด้วยเนี่ยแหละนะครับผมก็คือว่าจะไม่ได้ใช้เป็นน้ำประปาไปต้มอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือจะเป็นน้ำที่กรองแล้วเป็นน้ำที่น้ำถังที่ซื้อมานะครับผมซึ่งมันก็จะมีเรื่องของพวกตะกอนตะกรันอะไรพวกนี้เนี่ยต่ำกว่าน้ำประปาโดยธรรมชาติอยู่แล้วไงมันก็เลยทำให้อาจจะมีของที่มันเข้าไปอยู่ในระบบที่มันตกค้างอยู่เนี่ยก็จะน้อยกว่าปกตินั่นเองนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแกะนะก็ น่าจะพอเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่น่าจะอยากซื้ออยู่แล้วก็จะได้เห็นว่าประมาณ2ปีมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ตอนนี้เนี่ยจริงๆก็มีเพื่อนๆส่งมาบอกเหมือนกันนะว่าอยากให้ลองพวกเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มันทำน้ำแข็งได้เร็วขึ้นกว่าเดิมหรือว่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นประมาณ 5-6 พัน 7,000 อะไรประมาณนี้เนี่ย ก็กำลังเล็งๆอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นไหนที่เล็งไว้เป็นพิเศษอยากให้เราลองเนี่ยยังไงก็ ฝากมาคอมเมนต์บอกพวกเรากันนิดนึงละกันว่า อยากให้ลองตัวไหนจะได้ไปหาซื้อมาลองให้นะครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับผมก็ขอจบกันไปประมาณนี้ละกันยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่อาจจะมีเจ้าตัวเครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้กันอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดว่าครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมหรือว่า จะไปกดติดตามพวกเราใน Facebook ด้วยก็ได้นะครับผมมีทั้งเพจมีทั้งกลุ่มเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกันเนาะสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ